นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะเต ปฏิปเท อาคาชันเต มโนเส ทิสวา โกหิงวังกตปะปะโต ติ ปุจฉันติ มนุสาทุเร ติวทานติ เตนะวุตังยะทิเก จิมนุชา เอ นติ อนุมัคเห ปฏิปเทมัคคันเต ปฏิปุชฌา มา โกหิงวังกตปะปะโต ติ เต ตถาอัมเหปสิตวา กรุณังปริเวทยุง ทุกขันเต ปฏิเวเทนติ ทุเรวังกตปปะโต ติ เตงคติยา อันว่า กษัตรากษัตรีทั้งสี่พระองค์คือสมเด็จพระบรมคติยพงศ์พิจิตโมลีศรีสุริยวาเรศเวสสันดร ปางเมื่อเสด็จนิวราชพระนครดุอนาถ ทรงอุ้มฤชาลีแล้วลีลาดไปโดยมัคคมลคา ส่วนสมเด็จพระยอดกัญญาเยาวมานมาศมิงมัตสี เรื่องก่อนก็โอบอุ้มนางแก้วกนิธนารีราชธิดา สีกษัตริย์เสด็จจลีลาล่วงลำนาวพนัดพนาเวท ไม่เคยเสวยทุเรศแรมร้างประภารา มนุษย์เสทิสวา เท้าเธอก็ทอดทิสันดี โดยลำดับวิธีแถวเทือนทุเรศประเทศทางหลวง เห็นรานิกรทางปวงเดินด้านดัดพนัสันเดนดงตรง ประภาค จึงมีสนทรราโชวาทประพาทักถามตามอยู่บนละเห ต วังกตปะพโต อันว่าคุณเขาสิคาเรศคิริยวง โกฏ ท่านยังรู้แน่ กำหนดอยู่ทาง ใด มันขานั้นยังใกล้ไกลจงแจ้งอาจ ฝูงชนจึงทูลแด่บรมกษัตริย์สิวิราชวงศ์ ว่าหนทางที่จะดันดงไปวง โกฏทุเร ถ้าจะกำหนดระยะไพลยังไกลกันดารนักขอพระจอมจักจงทราบพระยา ในกาลบัดนี้ เถิด ภิกขเวดูกระทรงผู้ทรงศีลและสังวรสมเด็จพระเวสสันดรอดุลดวงกษัตริย์ขัตติยราชวงศ์ ทั้งเอกองค์อัครมัตสีนารีสีสุนทรเทพกัญญา กับสองดรุณาราชกุมาราร่วมชีวาอาจ สี่กษัตริย์เสด็จจะอยู่ไรญาติเมื่อยามไร มีควรที่เท้าเธอจะตกเข็นใจจำจาก พลาก พลัดพระคติยราชวงศ์มาเสด็จในพนัสแดนดงดุอนาถนักนาเวทนา เตนทา รังกา ควรจะสงสารด้วยสองเยาวโยภาพาลผู้เพื่อนยาก เจ้าไม่เคยเสวยทุกข์ลำบากมาบกพราย น้ำพระสุชลนายไหลนองพระเนตรทรงพระโสกา ดุรไท เวทบวายครวน สมเด็จพระบิดาก็ชี้ชวนให้เชยชม พนมพนสแนวไม้ หวังจะให้คอยบรรเทาพระทัยที่ทุกข์ถึงพระนคร เตทุมเมทิสวา สองเยาวราชได้เห็นก็หายอาวรณ์วายท้าวเวส พระพี่น้องก็ชวนกันทอดพระเนตรนานา พันหมู่ไม้ บางปรีดอกออกใบแบ่งบางปากา มาด บาง ทรงพ้นดกดาดดูตระการตา ที่สุขหามงามย้อย หอยระยาเห็นหน้าชม ควรจะสารพิรมระเริงราชฤทัย อุปโรเทนติ สองดรุณดานาย ก็ทรงพระกันแสงสะอื้นอ่อนวอนทูลพระปิตุเรศ ว่าข้าแต่พระจอมปิ่นปกเกตของลูก เอ๋ย ลูกนี้จะใครเชยชมผลรุกขชาติที่งามงามประหลาดตั้งตา งกาล พระคุณของลูกเอ๋ย จงทรงปลิดมาป้อนปานให้แก้วกันหา จงเด็ดพว ผลปรึกษา ให้ชา ลี ด้วยเดชะพระสมติงสบารมีปรมัตถมิ่งโมลีโลกอุดร แห่งสมเด็จบรมนอเนื้อเชื้อชินวรวิสุทธิวงศ์ก็บันดาลรุกขชาติให้น้อมกิ่งลงพอถึงพระหัตถ์ สมเด็จบรมกษัตริย์ก็ทรงเลือกผลปรึกษา ที่สุขงอมตระการตา เก็บพระราชทานให้สองดรุณนอนเรศ ส่วนสมเด็จพระมัทสีได้ทอดพระเนตรเห็นมหัศจรรย์โลมชาติมาชูชันวันวันพระเกศทูลสรรเสริญพระกฤษดาพินิหารมิสวเรศราชสามี แล้วสี่กษัตริย์เสด็จจลลีล่วงมันคาไลลีลาศแต่จากพระนครศิวิราชเวลาเช้า พอบรรลุถึงเขาสุวรรณคีรีสิ้นสะทลวิธีทางห้าโยชน์โดยขณนาม ก็ลุถึงโกนติมาราณทีทานกำหนดมรคากันดานได้ห้าโยชน์ถึงอัญชนะคีรีรัตนเรืองโรจระยะไพร ประมาณมั่นคาไลก็หาโยชน์เท่ากัน จึงถึงบ้านนาลีทันดาชนบทก็หาโยชน์กำหนดไม่ย่อย่อนตั้งแต่นั้นจึงถึงพระนครเจตราช กำหนดวิธีสะทลมาดได้สิบโยชน์ระยะไพร สังขีปิงสุปทังยคา ฝ่ายโมเทพไทยผู้ทรงมหิทธิศักดา อันสิงสู่อยู่ภูผาพุ่มไม้ทุกตำแหน่งในวนาเวทช่วยยนมันราคาวิธีทุเรศระวางดง ให้เท้าเธอเสด็จทั้งสี่พระองค์ในวันเดียวมีท่านพลบ พอพระสุริยะจะเลี้ยวลบ ลับเลี่ยมพระเมรุมาตรตั้งแต่ยามเสด็จอยู่ระยะจากนิเวศวัง ติงสโยชนะมัคคังสิ้นสามสิบโยชน์ มันคากันดาน ก็ลุถึงศาลานอกพระทวารเมืองเจตราชเท้าเธอก็พาพระเยาวมานมาตมัตสี พระกุมารกุมารีเข้าอาศัยคอยบรรเทาพระทัยที่ทุกข์ทรมานมา มาทิสัพพังคโสภนา ส่วนสมเด็จพระมัสสี ผู้ทรงสีสุนทรลักษณวิลาสสัมภา หิตวา พระนางก็นวดฟันพระบาทพระพัสดา แล้วก็เสด็จสถิตอยู่ภายนอกศาลา ให้ปรากฏหวังจะให้ชาวเจตราชรู้กำหนด ว่าบรมน นเรศเวสสันดร เสด็จมาสู่พระนคร นี้แล้ว แล ในกัณฑ์ที่สี่วนประเวศ ซึ่งมีห้าสิบเจ็ดพระคาถา พรรณนาถึงสี่กษัตริย์คือพระเวสสันดร พระนางมัทรีพระชาลีพระกัณหาต้องเดินทางด้วยพระบาทเปล่า พระเวสสันดรนั้นเล่าทรงอุ้มพระชาลีพระมัทรีอุ้มกัณหา เดินทางออกจากเมืองสีพีเพื่อที่จะไปบำเพ็ญบารมีณที่เขาวงกต ในการนี้ ก็มีแหล่เทียบเนื้อ เรียกว่าแหล่สี่กษัตริย์เดินดง ก็จะว่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันสืบต่อไป แก เป็น เป็นสี่ กษัตริย์ตา ออก จากภา รัง เข้าเดิน ดงเอิง เอิง นัง เออนัง เอิงเออเออนังเอิงเอยพระเวสสันดร สุริยวงศ์ เท้าเธอ อุ้มองค์ พ่อชาเลียงนิชอมาสี การนรยา อมแก้วกันหา โกมารีเนตามสันเดช พระสามีเดินจอ ละลี ไปใน ปลาย ที่พากรเอิง นาเอิง นา เออนาเอิงเออ เออนาเอิงเอยนางก่อนอับ ไว้เย็นเย็นเย็นตระเย็นเย็นเย็นระยาบลงไรไร ฉันนี้น้อยน้อยโอ้มันก็ อยกิ่งไม้มันรำพิไรอยู่บนต้นยาง เสียงกระสาด สันดับเสียงได้ยิน สำเนียง ฉันนี้นาง หวนเรือไทย ให้รังคางคิดถึงสุรัง เคยเรียงก่อนโอ้แจ้วแจ้ว ก็แววเสียงได้ยินแน่สำเนียง ชะนีวอนเรียกผัว ร้อยรอย อิงสำออยอ่อนเที่ยวเร่ร่อน สัญจรไป ร้องเรียกหาผัว ว่าผัววะ ว่าผัว โวยผัวทำไม ไม่โวยให้เมียชื่นใจนนเล่าลิงคาง บางลิงลมมาบางลอยกลิ้งกลมแล้วก็ตามลมมาพระพายขึ้นตอนตะโกน ตะเกียกตั้งกาย แล้วห่อหายลังเห็ดลอยเหมือนเรา ทั้งสิ่งแน่มาเดินพรายไม่มีผู้ใด มาติดตามต่อยเป็นเวรมาซ้ำโอ้เป็นกรรมเนื้อมาปล่อยจึงซัดให้เราเลื่อนลอย ออกจากผ้าลางแน่กันหาเอ้ยเจ้าเห็นว่านอนมันอมลูกอ่อนนั้นแน่ปุราเปรียบเหมือนบิดอน และมารดาอมแก้วกันหา และชาเลียมแร เคยโยม บุรีรัตน์ก็ได้เป็นเอกกชาติ เหล่านารีและเคยได้ปลอบประโลมมาชมเส แล้วชวนเช ให้โลกชมวาง มัดสิเอ๋ยว่านกสา ริกา มันส่งเสียงจ้า ดูหน้าฟัง สาริกา มันอยู่ในวังแล้วก็นี่มันส่งเสียงดัง ดูหวานเย็นเอิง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  เอิง ว่านกในวังทำไมถึงพูดคนได้ ขุนทองไพร จึงพูดไม่เป็นยิ่งคิดขึ้นมาโอน้ำตากระเด็นละทำชะไหนจึงจะเห็น ขุนทองเราพระเวสสันดรปลอบ ว่าปลอบสองโอรสก็ว่าอย่าโศกกำสดไปเลยนะเจ้าเป็นเวรมาซ้ำโอ้โหเป็นกรรมนะของเราโอ้อกเจ้า ช่างอาภัพพลางชี้บอกนะให้ดูแย่ ว่านอนแน่แน่ตุกแกมันแน่จะกินตับมันอาปากก็อยู่ปังงับ ปังงับ ปังงับ แล้วมันก็ร้องถามว่า ตับเจ้าแก่แล้วหรือยังเอิงเอิงเอิง เอิง วันเน่งซะสะเน่งซะสะเน่งเจ้าลิง ทั้งมอนมันนะกระโดดโจรอยู่บนต้นนะมาสั่งเจ้าอย่าร้องไป ให้มันเสียงดังเดี๋ยวมันจะจับใส่ถังเอาไปขายเมืองจีนนนเหล่าลิงคางมันคลางคลืดโครกอยู่บนต้นโมกแล้วก้างมือก้างตีนกันหาร้อง ว้าย ป้ายปีนกลัวลิงจะเกาะตีนทอดเอากำไล ที่พากรลงอ่อนอับนะว่าเย็นเย็นเย็นตระเย็นเย็นเย็นระยาบลงไรไรสี่กษัตริย์ตรางแน่ก็คลาคลายเข้าสู่พงพลายพนา ดอนเออ เออ ภิกขเว ดูกระทรงผู้ทรงศีลสมาธิปัญญา เวสสันตโรราชา อันว่าพระจอมจักรพารพิภพสีเพ ปัญจศีลานิทรงรักษาเบญจางคิกพิธีศีลาจารย์ทรงพระเจริญจตุพรหมวิหารแสนสุข วิเศษบรรดาสรรพสัตว์ทั่วทั้งขอบเขตก็สิ้นพยาบาทชวนกันอภิวาทถวายพรทั้งปักษาทิชากรก็ส่งเสียงสรรเสริญพระบารมี เตจตารโรคติยา อันว่าบรมกษัตรากษัตรีทั้งสี่พระองค์ ทรงบรรพชาเพศในหิมเวทวงกฏสัตตมาเส ก็กำหนดได้เจ็ดเดือนไม่เคลื่อนคราง อิติมออิมินาปการิ นา ด้วยประการดังนี้ แล วันนับประเวสนกันดังนิธิตังประดับด้วยพระคาถา ห้าสิบเจ็ดพระคาถาเอวังก็มีด้วยประกาศชนี
สาธุ